ครับ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนช่างทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับช่างกบจะพามาซ่อม นะครับ ทีวี Philips นะครับ เดี๋ยวค่อยดูรุ่นนะครับ ว่าเป็นรุ่นอะไร เดี๋ยวแกะฝาหลังก่อน นะครับ เดี๋ยวมาดูอาการนะครับว่าเป็นอาการอะไรนะครับ กบจะมาเสียบปลั๊กให้ดูนะครับ ปรับ เป็นอาการอะไร นะครับ เปิดแล้วนะครับ นี่ เรียกว่าภาพเต้น นี่ครับ ภาพเต้นภาพซ้อนภาพสั่น นี่ครับ นี่ นี่ครับ ภาพเต้นภาพซ้อนภาพสั่นนะครับ อ่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นะครับ มันรู้สึกมันเต้นมันสั่นมันซ้อนอะไรไม่รู้ เดี๋ยวมาดูกัน ว่ามันจะแก้ไขได้ไหมนะครับ นะครับ เต้นใหญ่เลยปั๊บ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  ปึ๊บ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 นะครับก็ประมาณนี้นะครับ มาดูวิธีแก้ไขนะครับถอดปลั๊ก ปิดเครื่องก่อน ปึ๊บ โอเคนะครับ เดี๋ยวขอแกะเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับแกะเครื่องแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ การที่ภาพเคลื่อนอ่าภาพเต้นภาพสั่นภาพซ้อน มันเกิดจากอะไรนะครับเกิดจากอาการพวกนี้เกิดจากจอนะครับ จอเสียจอเสื่อมนะครับ จะเป็นจะเป็นฝั่งไหนไม่รู้นะครับรุ่นนี้มันจะมีสองฝั่งนะครับเป็นปีก สองฝั่งนะครับผม ไม่รู้ฝั่งไหนฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับ ตัวนี้ ลูกค้า เคยเอาไปให้ช่าง นะครับช่าง แถวร้านอื่นทำมาแล้วมีรอยขูดขูด ขูดลายวงจรด้วยนะครับดูดูแล้วนะครับ เพราะว่าเห็น ลูกค้าบอกนะครับแต่ไม่รู้ว่า ก็เลยเอากลับมาว่าแก้ไขไม่ได้นะครับ อันนี้ช่างกบไม่รู้นะว่าทำไมถึงแก้ไขไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ไล่เนี่ยไม่ได้นะครับ เพราะว่า ไม่ได้ถามสาเหตุนะครับก็ถามแค่ว่าเอาเคยเอาไปซ่อมที่ร้านไหนไหมบอกว่าไปละ ซ่อมที่ร้านอื่นมาแล้วนะครับ ช่างกบจะมาแก้ไขได้แก้ไขว่ามันจะได้ไหม มันจะได้หรือเปล่า ก่อนอื่นนะครับ ให้เตรียม ตัวนี้เลยนะครับ ก่อนอื่น นี่เตรียมตรงนี้ นะครับเตรียมไอ้นี้ เป็น เทปพันเทปใสนะครับ เทปใสนะครับเตรียมไว้นะครับ ไว้แปะเหมือนคลิปที่ช่างกบเคยลงไว้นานแล้วครับคลิป เดี๋ยวก่อนอื่นมาวัดไฟก่อนนะครับ ก่อนอื่นก็มาวัดไฟก่อนว่าไฟมัน แต่ละจุดมันปกติไหม นะครับ แต่ละจุดมันปกติไหม แป๊บนึงจะมองไม่ค่อยเห็นอ่านี่ โอเคนะครับ ขยับไปนิดนึงมันมองไม่ค่อยเห็นไอ้ ตัวมิเตอร์ นะครับ ประมาณนี้ก่อน มองไม่ค่อยเห็นตัวมิเตอร์ โอเคเห็นแล้วนะครับ มันมองไม่ค่อยเห็น อ่ะโอเคเรามาวัดไฟกันดู ว่าไฟจุดไหนมันบกพร่องนะครับ ไฟจุดไหนมันบกพร่องมันไม่มี หรือมีหรือไม่มีนะครับไม่รู้นะครับอ่ะมาวัดก่อนอื่นมาวัดสิบสองโวลต์ก่อนจ่ายเข้ามา ป้าบสิบสองแล้วก็ V in นะครับก็เข้ามา ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยเพื่อนช่างด้วยนะครับ V in มา แล้วก็ วี จี เอช ประมาณ ยี่สิบกว่าโวลต์โอเคมาไหมอ่าโอเค วี จี เอช แล้วก็ วี จี แอล ประมาณลบสามลบห้า แล้วแต่นะครับ อ่าโอเคลบสามก็ถือว่ายังน้อยนะ จริงๆต้องลบห้า โอเคก็พอได้นะครับ วีคอม อันนี้ก็เป็นอะไร สิบหกโวลต์ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับมันมัน มันมืดมันตัวเล็ก วี ซี โอ วิดีโอ อันนี้สิบหกโวลต์ก็มานะครับมันมาเกือบครบเลย ไม่ใช่เกือบหรอกมาครบเลยนะครับ แล้วก็อะไร วี ซี ซี ก็ประมาณ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ด อ่าโอเค มาครบแล้วนี่แต่ว่ารู้สึกว่าไฟอ่า วี จี แอล จะต่ำหน่อยนะครับแต่ว่า น่าจะได้นะครับรุ่นนี้ เคยเจออยู่ลบห้าโวลต์นะครับลบห้าโวลต์ลบเจ็ดลบแปดนะครับแต่ลบสาม มีรุ่นนี้ลบสามนะครับน่าจะลบสามนะครับ เพราะว่ามันก็ปกติแค่ว่ามัน อ่าเหมือน ปีกปีกฝั่งในฝั่งหนึ่งมันมันมันน่าจะเสียไปแล้วนะครับเกิดการ ภาพเต้นนะครับภาพมันเคลื่อนไหวตลอดภาพมันเต้นมันซ้อนนะครับ วี ดี ดี อ๋อลืมไปเป็น วี ดี ดี เนาะสิบหกโวลต์โทษทีนะครับเมื่อกี้บอกผิดเป็น วี ดี ดี วี ดี ดี นึกได้ละ วี ดี ดี นะครับสิบหกโวลต์ ไม่ได้ซ่อมนานก็ ลืมลืมนิดนึงนะครับ นึกออกแล้วนะครับมีครบหมด ไอ ซี ร้อนไหม โอ้ก็ถือว่าร้อนอยู่ แต่ไม่มันตัดไปทำไมไม่กิน เหมือน ไอ ซี มันร้อนเลยนะครับ เนี่ย ร้อนมาก นะครับ โอ้ร้อนมากเลย ร้อน หรือมันร้อนปกติของมันอยู่แล้วเนี่ยจริงๆมันร้อนเกินร้อนมากด้วย นะครับ ก็ ยังไงดีเดี๋ยวลองติด ติด ติดเทปใสนี้ นะครับลองติดดู แต่ว่าจริงๆแล้ว ถ้า พูดถึงนะถ้าวิธีเช็คง่ายๆใช้สโคปจับสัญญาณพันโอ้ร้อนมากตัวนี้ ร้อนมากร้อนมากนะครับเหมือนไอตัว วี จี แอล นะมันผิดปกตินะครับมันต่ำมากเลยเห็นไหม มันต่ำมากเลย นี่ แค่ลบสองลบสามนะครับแต่มันก็มีอยู่นะครับแต่มันก็ต่ำถือว่าต่ำน่าจะลบห้าขึ้นนะ เหมือนมันร้อนมันมันมันร้อนมากตัวนี้นี่ โอ้จะทนไหมเนี่ย ใช้ได้นานไหม อ่ะเดี๋ยวลอง แปะ แปะไอ้นี่ดูก่อนนะครับแปะดูก่อนว่ามันจะได้ไหม แปะฝั่งนี้ก่อนนะครับแปะทีละฝั่งนะครับแปะทีละฝั่ง ฝั่งนี้ก่อนหรือฝั่งนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวช่างกบจะแปะฝั่งขวาก่อนนะครับ ฝั่งนี้ดูซิไฟมันมีไหม มันจะได้ประมาณแปดโวลต์เจ็ดโวลต์นะได้ได้เท่ากัน ถ้าได้ไม่เท่ากันก็คือนี่เห็นไหมครับได้เท่ากัน แปดโวลต์เจ็ดโวลต์ ประมาณนี้ อันนี้หก จริงๆจะตัดไอ้ที่ที่โวลต์ที่ต่ำนะนี่อันนี้ลบ ลบ เป็นไฟ วี จี แอล นี่แปด แปดมันเท่ากันอ่ะ แต่จุดมันน้อยกว่าหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูจุดมันนี่อันนี้จุด นี่ครับมันสวิงเห็นไหม ดูฝั่งนี้ ลบสามไม่ใช่ นี่ วี จี แอล นี่ครับ นี่ มันเยอะไปหรือเปล่าหรือเท่ากันเท่ากันนะ จริงๆช่างกบจะดูไอ้ไฟที่มันมันน้อยนะครับ น้อยเกิน เดี๋ยว มันไม่ได้บอก วี จี แอล วี จี เอช พวกอะไร ไอ้ไม่ใช่บอก วี จี แอล วี จี เอช บอก ซี วี อ่า เค วี ซี เค วี ซี อันนึง เค วี ซี หนึ่ง เค วี ซี สอง อะไรพวกนี้แหละครับ มันไม่ได้บอกเราก็ต้องมาสุ่มเอา สุ่มเอาจริงๆใช้สโคปวัดนะครับมันจะเป็นพันเป็นพันสี่เหลี่ยมแล้วก็ภาพถ้าตัวไหนที่มันมันมีปัญหาลายไหนมีปัญหามันจะ กระดิก พันมันจะวิ่งวิ่งวิ่งนะครับเดี๋ยวจะจะวัดให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ ผมรู้สึกแสบๆตายังไม่รู้นะครับ บางทีพูดแบบ วกไปวนมาก็ต้องขออภัยเพื่อนช่างนะครับรู้สึกว่า วันนี้รู้สึกเมื่อคืนนอนดึกนะครับแสบตานิดนึง แล้ว นอนดึกแล้วแสบตาแบบเหมือนโดนไฟแล้ว ก็เลยพูดสมองอาจจะพูดวกไปวนมานะครับก็ต้องขออภัยเพื่อนช่างนะครับ ขออภัยเพื่อนช่างณที่นี้ด้วยนะครับนะจะวัดดู ว่ามันสวิงไหมมันจะสวิงกี่จุดนะครับตัวไหนที่มันสวิงก็แปะเลย แปะแม่งหมดแปะหมดเลย นี่นี่นี่เห็นไหมครับ ให้มันเล็กลงกว่านี้นี่นี่เห็นไหมครับ มันสวิง มันเหมือนสวิงตลอดอ่ะ นี่เห็นไหมครับ นี่ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยยี่สิบสองทีฝั่งนี้สิ เห็นไหมครับ ไหน มันเหมือนมันมันมัน สวิงตลอดแป๊บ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 ดีคือคือช่างกบเคยวัดอย่างนี้นะ ถ้ามันปกติมันจะนิ่งนะครับ มันจะนิ่งมันไม่มันไม่เป็นคลื่นแบบนี้มันไม่สวิงแบบนี้ เรียกว่ามันดิ้นมันดิ้นเออมันไม่ดิ้นแบบนี้นะครับ มันไม่ดิ้นสวิงแบบนี้นะครับ นี่แหละมันจะเป็นสัญญาณแบบนี้แหละ ครับเป็นพันมานะครับ เนี่ยเนี่ยประมาณนี้แหละยี่สิบสอง เค ทุกอัน ก็เลยไม่รู้จะสุ่มยังไงนะครับร้อนมากตัวนี้ จะไหวหรือเปล่าเราจะหาอะไรแปะ นะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาแปะกันดู นะครับว่าจะแปะได้ไหม ช่างกบจะแปะฝั่งนี้ดูก่อนนะครับจะปิดปิดก่อน แปะดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้ก่อนเนาะ ที่เขา ไปนี่มาแล้ว จะตัด เอาแถบทีละแถบนะครับ อย่างสมมติว่า เดี๋ยวนะ ซูมใกล้ๆ ซูมใกล้นิดนึง เนี่ยเอาอย่างเงี้ย สมมติว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับเนี่ยเนี่ย มันจะเป็นแถบใครแถบมันเนี่ยเนี่ย มันจะมีตรงนี้ เราแปะ ฝั่งนี้ก่อนแล้วก็ค่อยมาแปะฝั่งนี้นะครับอย่างตัวนี้แปะแล้วไม่หายเราก็มาแปะฝั่งนี้ต่อนะครับไม่ต้องแปะครึ่งนึงแล้วก็มาแปะฝั่งนี้นะครับมันจะมีนะ มันจะมีของฝั่งใครฝั่งมันอยู่แล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมครับ เราแปะที่เราฝั่งแปะฝั่งนี้ยาวลากมานี่เลย แล้วก็แปะฝั่งนี้มายาวมาลากคือช่างกบจะแปะจุดนี้ก่อนนี่จะแปะ ชุดนี้ก่อนถ้าไม่ได้ก็มาแปะชุดนี้แปะที่เราฝั่งแบบนี้ แล้วไม่ได้ฝั่งนี้เราก็มาแปะฝั่งนี้ชุดนี้แล้วก็มาแปะทีละชุดนะครับเดี๋ยวช่างกบแปะ เลยแป๊บหนึ่งครับอันนี้เดาๆนะครับ เดาเลยนี่ ขีดฝั่งนี้ให้พอดีกับตัวนี้นะครับ พอดีแค่นี้แหละ ประมาณนี้ แปะให้พอดีกับที่มันมีเห็นไหมมันจะมีลายวงจร แล้วก็แปะประมาณนี้ แป๊บหนึ่งครับ แปะฝั่งนี้นะครับ แปะแล้ว เอาเข้าไปเลย เป็นยังไง มันจะมี ซี เค วี หนึ่ง ซี เค วี สอง อะไรพวกประมาณนี้แหละครับเราก็แปะไปก่อนนะครับ แล้วค่อยมาไล่กันถ้าไม่ได้จริงๆนะครับ มันไม่ได้เขียนไว้ไม่รู้ว่าตัวไหน ซี เค วี หนึ่ง ซี เค วี สอง ก็ แปะไปทีละฝั่งฝั่งนี้แล้วก็ไม่ได้ก็มาฝั่งนี้แล้วไม่ไม่ได้ก็มาฝั่งนี้แล้วก็มาฝั่งนี้ไปเรื่อยนะครับ สี่ชุด โอเค แปะได้แล้วมาดูกันนะครับแป๊บหนึ่ง นะครับว่าเป็นยังไง อันนี้เอากล้องออกจากขาตั้งกล้องแล้วนะครับผมอ่ามาดูกัน ปั๊บ ติดแล้วไฟแดงขึ้นแล้ว กดรีโมทมีถ่านหรือเปล่ากดก็ไม่ได้ครับ โอเคอุ้ย ปิดไฟก่อน อุ้ย ดูสวยงามจังเลยอันนี้อันนี้มันแสงมันไม่เท่ากันเฉยๆนะครับก็เราอยู่เงี้ยนะครับมันก็เลยเป็นแบบ อ่ะโอเค รู้สึกว่าได้มั้ง มั่วได้ใจจริงๆไงช่างกบ <laughs> โอ้ เรียบร้อยนะครับ นึกว่าไม่ได้ครับ ครั้งแรก ปิดครั้งแรกได้เลยนะครับโอเค โอ้แจ๋วเลยยังไงครับ เห็นไหมครับไม่กระพริบเลยภาพสวยเลยนะครับ คือจริงๆมันมีหลักการปิดอย่างนี้แหละครับคือไม่ไม่จริงๆไม่ต้องไปวัดนะครับวัดวัด ไม่ใช่ไม่ต้องไปวัดคือวัดทุกอย่างนะครับในบอร์ดนะครับวัดเสร็จก็ ใช้สโคปหรือใช้มิเตอร์วัดดูไปนะครับถ้าวัดแล้วมันมันงงงไม่รู้เรื่องก็ นั่นแหละครับ ก็ประมาณว่า เราลองเห็นไหมครับ ไม่กระพริบไม่สวิงไม่อะไรแล้วนะครับช่างกบอาจจะไม่ได้ เอา สัญญาณภาพเข้าไปนะครับให้ดูแบบนี้ เพราะว่า ตอนทีแรกช่างกบให้ดูมันจะกระพริบมันจะแบบสวิงเป็นแบบภาพดิ้นอ่ะเป็นดิ้นอ่ะแบบนี้เห็นไหมนิ่งเลยภาพสวยเลยนะครับโอเคก็คงต้องจบคลิปแล้วนะครับ หลักการ อันนี้ ตัวนี้มีนิดนึงก็คืออ่ามีมีนะครับหลักการมีแทรกแต่ว่าอาจจะมั่วๆนิดนึงนะครับเช็คเกี่ยวกับพวกอ่าไฟมันก่อนแล้วก็ มาดูว่า มันมี สัญญาณเข้าจุดไหนมั่งนะครับที่เป็นเหมือนตาไก่อะเรียกตาไก่หรืออะไรสักอย่าง ลายวงจรนะครับ ช่างกบเรียกไม่ถูกนะครับแล้วตัด ปิดทีละฝั่งถ้าฝั่งนี้ไม่ได้เราก็ปิดไปอีกนะครับโอเคคงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับ ช่างกบ นะครับผมสวยงามเลยขอบคุณครับที่รับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสวัสดีครับ